สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกคลิปแล้วนะคะ วันนี้จะเห็นว่าเราเริ่มต้นด้วยการตีบอส Sandslash นะคะ เจ้าบอส Sandslash เนี่ยมันจะพิเศษตรงไหนมันก็บอสเลเวลสามเท่านั้นเอง เดี๋ยวต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับบอส Sandslash ตัวนี้นะคะ ก็จะพิเศษตรงที่ หนึ่ง ก็คือเรายังไม่ได้ตัวนี้เป็น Shiny เลยค่ะ การตีบอสแล้วได้ Shiny เนี่ยก็จะได้ ไอ วี ที่ค่อนข้างดีไปด้วยนะคะสองเนี่ยก็คือยิมนี้เนี่ยเป็นยิม อี เอ็กซ์ Raid ค่ะ ก็คือจะเป็นยิมที่แจก อี เอ็กซ์ Raid Pass นั่นเอง ซึ่งส่วนตัวเนี่ยจะต้องผ่านแถวนี้ประจำอยู่แล้ว ก็จะมาแวะดูว่ามีบอสขึ้นไหม ถ้ามีก็จะตีทิ้งไว้นะคะ ก็หวังว่าจะได้ อี เอ็กซ์ Raid Pass ไปแรกในการจับ Deoxys ซึ่งเป็น Attack Form ด้วยนะคะ โดยเฉพาะ ไอ ดี ที่เราจะแจกทุกสิ้นเดือนเนี่ย บอส อี เอ็กซ์ Raid เนี่ยก็จะเป็นของจำเป็นสำคัญเลยค่ะ ที่จะต้องมีสำหรับ ไอ ดี ที่เราจะแจกให้กับ Subscriber ค่ะ เจ้าบอส Sandslash ตัวนี้นะคะ สามารถตีด้วยคนเดียวได้ค่ะ ก็คิดว่าเลเวลประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ย ก็ตีได้นะคะ ก็กำลังน่าตื่นเต้นเลยค่ะ แต่สำคัญที่สุดเนี่ยเราจะต้องอัพพลังหรืออัพ power ให้กับโปเกมอนของเราด้วยนะคะ ให้เท่ากับเลเวลของเทรนเนอร์ค่ะ นั่นหมายความว่าก็คือจะต้องอัพ power ให้เต็มที่จนไม่สามารถอัพพลังเพิ่มได้แล้วนั่นเองอย่างสมมุติว่าถ้าเราเลเวลสี่สิบ แต่ว่าเราไม่อัพพลังโปเกมอนเราเลยนะคะ ก็จะไม่สามารถสู้ได้ค่ะ ถ้าโปเกมอนที่มาใช้สู้เนี่ยเลเวลไม่สูงนะคะ ส่วนที่จะเช็คว่าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยเลเวลสูงหรือเปล่านะคะ ก็ดูจากจำนวน Stardust ที่ใช้ในการอัพพลังได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเลเวลยี่สิบนะคะ ก็จะใช้ สองพันห้าร้อย Stardust ในการอัพพลังค่ะ ต้องอัพพลังให้เต็มนะคะ ในกรณีที่อยากจะสู้คนเดียวหรือว่าไม่มีคนช่วยตีค่ะ บอส Sandslash ตัวนี้นะคะ ก็จะแพ้ให้กับโปเกมอนประเภท Grass ประเภท Ice หรือน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ประเภท Water หรือน้ำนะคะ ของดีราคาถูกเลยก็แนะนำประเภท Grass ค่ะ นั่นก็คือต้นมะพร้าวนั่นเองค่ะ ช่วงเลเวลต้นๆเนี่ยก็สามารถที่จะสะสมตัวนี้ละค่ะ เพราะว่าใช้งานได้หลากหลายดีเลยค่ะ ใช้ตีมาแชมป์ก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยเอามาแชมป์ไปใช้ตีไทรานิต้าค่ะ ท่าที่ดีสำหรับต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะว่าให้ใช้ Bullet Seed แล้วก็ท่า Solar Beam ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาต้นมะพร้าวตัวนี้ไปตีมาแชมป์นะคะ ก็แนะนำให้ใช้ท่าพลังจิตค่ะ ต่อไปเรามาอัปเดตอีเวนต์ข่าวสารล่าสุดของ Pokemon Go เลยค่ะ ก็คือ hoenn Region Event นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า Gen สาม Event นั่นเองนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก นะคะ มกราคมในช่วงเวลาประมาณตีสี่นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมช่วงเวลาตีสี่ค่ะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดในอีเวนต์นี้นะคะ นั่นก็คือการปล่อยโปเกมอน Gen สาม เพิ่มขึ้นมากมายเลยค่ะ แล้วก็ Field Research เนี่ยก็จะเป็นธีมของ Gen สาม นะคะ ก็คือไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะได้ตัวที่เป็น Gen สาม ค่ะ แถมลุ้นได้ Shiny กันด้วยนะคะสำหรับ Raid Boss Level ห้า นะคะ ก็จะปล่อย kyogre แล้วก็ groudon ด้วยค่ะ สำหรับ kyogre เนี่ยมี Shiny ให้ลุ้นกันด้วยนะคะ แต่ว่า groudon เนี่ยก็มีนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะปล่อยออกมาหรือเปล่าค่ะ ก็เฝ้าดูกันให้ดีค่ะ เพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยเอามาใช้งานได้ดีจริงๆค่ะ แล้วก็จะมีโปเกมอนใน Gen สาม ที่จะฟักได้จากไข่ เจ็ด กิโลด้วยนะคะ ไข่ เจ็ด กิโลเนี่ยก็หาได้จากการเปิดของขวัญจากเพื่อนนั่นเองค่ะ ก็แนะนำว่าถ้าไข่ฟักแล้วก็อย่าเพิ่งหมุนโปเกสต็อปนะคะ ก่อนที่จะเปิดกล่องของขวัญจากเพื่อนค่ะ ไม่อย่างนั้นไข่ที่ไม่ใช่ เจ็ด กิโลนะคะ ก็จะเข้ามาเต็มก่อนค่ะ และในอีเวนต์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแปลงร่าง Shroomish เป็น Breloom เนี่ย ก็จะได้ท่าพิเศษด้วยค่ะ ก็คือท่า Grass Knot ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีปล่อยตัว Shiny มาเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ก็คือเจ้าตัว Zigzagoon แล้วก็ Taillow นะคะ สำหรับข่าวอัปเดตล่าสุดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปสำหรับคนที่ชอบการเทรดค่ะ เรานำตัวที่เทรดแล้วได้ lucky แถมยังได้ ไอ วี ร้อยด้วยมาให้ดูกันนะคะ ใครที่มีตัวไม่ดีเนี่ยเป็น Shiny เอามาเทรดเนี่ยก็อาจจะได้เป็นตัวดีก็ได้ค่ะ สามารถเกิดขึ้นได้จริงค่ะ lucky ไอ วี ร้อย อย่างตัวนี้นะคะ เทรดมาก็ได้เป็น Lucky และ ไอ วี ร้อยด้วย Amaze เอช พี Attack Defense ว้าวนะคะ ตัวนี้ ไอ วี ร้อยค่ะ แถมปิดท้ายด้วยการเปิดกล่อง Free Research ครบ เจ็ด วันนะคะ อยากรู้ว่าเราได้ตัวอะไรไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ใช่แล้วค่ะ ได้โฮโอ Shiny นั่นเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ